เรื่องเด็กหอ เสียงร้องจากห้องปลายสุดณหอพักนักเรียนแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด นี่ เด็กใหม่ ห้อง สี่ร้อยสิบสาม อย่าเลือกเด็ดขาด เสียงพี่วินัย นักเรียนรุ่นพี่กระซิบบอกเมเลต้า เด็กนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาอยู่หอประจำโรงเรียน ทำไมล่ะพี่ ก็เคยมีเด็กหายตัวไป ไม่มีใครเจอศพ แต่มีคนได้ยินเสียงร้องไห้ตอนตีสามอยู่บ่อยๆ แต่เพราะห้องอื่นเต็มหมดต้าจึงต้องอยู่ห้อง สี่ร้อยสิบสาม โดยไม่มีทางเลือก คืนแรกในห้องต้องห้าม คืนนั้นต้านอนหลับๆตื่นๆ ท่ามกลางเสียงพัดลมหมุนครืดๆ แล้วตีสามเป๊ะ เสียงร้องไห้เบาๆ ดังขึ้นจากมุมห้อง ฮือหนาวหนาวจังเลย ต้าค่อยๆหันไปดูแต่ไม่เห็นอะไร แค่ผ้าม่านไหวเบาๆ ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท วันถัดมา ต้าไปล้างหน้าในห้องน้ำรวมของหอ ขณะกำลังเงยหน้ามองกระจก เขาเห็นเด็กหญิงผมเปียกมอมแมมใส่ชุดนักเรียนเก่า ยืนอยู่ข้างหลัง หันกลับไปไม่มีใคร แต่ในกระจกเด็กคนนั้นยังคงยืนอยู่ และพูดเบาๆว่า ช่วยด้วย ต้าตัดสินใจถามป้ารัฐแม่บ้านเก่าแก่ของหอ ป้ารัฐถอนหายใจแล้วเล่า หลายปีก่อนมีเด็กจนคนหนึ่ง ชื่อเปียอยู่ห้องนั้น กลางดึกคืนหนึ่ง เขาเดินออกไปข้างนอกในวันฝนตก แล้วไม่กลับมาอีกเลย บางคนว่าเขาแอบออกไปหาอะไรกิน เพราะไม่มีเงินไม่มีเพื่อน จนตกคลองเสียชีวิต แต่ไม่มีใครเจอร่าง หลังจากนั้นห้อง สี่ร้อยสิบสาม ก็มีเสียงร้องทุกคืน เช้าวันต่อมา ต้าเตรียมของใส่บาตรข้าวน้ำและเสื้อผ้านักเรียนสะอาด วางไว้หน้าห้องพร้อมจุดธูปสามดอก เดนิวูเซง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 เดนิฟเบียถ้าเธอยังอยู่ไม่ต้องกลัวนะ เราเห็นเธอแล้วเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป หลังจากคืนนั้นเสียงร้องหายไป แต่บางครั้ง ถ้าต้าตื่นขึ้นตอนตีสามเขาจะได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ เดินผ่านหน้าห้อง เหมือนใครบางคนกำลังจะไปโรงเรียน ในหอพักเก่าๆทุกที่ อาจมีใครบางคนที่ยังรอเพื่อนอยู่ก็ได้